ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาอยู่เกม Call of Duty Mobile กันอีกแล้วนะครับ เหตุเกิดจากที่ ช่องเราถึง 100 sub แล้ว ตบมือ ใครเชิญมาวะ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดตั้งค่ากันใน iPad ว่าเล่นยังไง ตั้งค่าความไวยังไง เทคนิคที่ผมใช้ปุ่มเล่นกี่นิ้ว 8 นิ้วหรือเปล่า 10 นิ้วหรือเปล่า ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวเป็นไง ไปดูในห้องซ้อมกัน มา ตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องซ้อมเรียบร้อยแล้ว ส่วนแรกที่จะพูดถึงก็คือเรื่องของปุ่ม ปกติเล่นผมเปิดไจโรใช่ไหม ผมจะเล่น 5 นิ้ว setting ก็นี่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเพิ่มแสงให้ โอเค เพิ่มแสงเรียบร้อย ในส่วนของพูดถึงฝั่งซ้ายก่อนแล้วกัน ฝั่งซ้าย นิ้วชี้ นิ้วชี้อะไรวะ <laughs> นิ้วกลางฝั่งซ้าย กดเล็งให้เล็งดิ กดยิง พูดผิด <laughs> นิ้วกลางฝั่งซ้าย กดยิง นิ้วชี้ฝั่งซ้ายกดเล็ง ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ อ่ะ อย่างนี้ แล้วก็นิ้วกลางฝั่งซ้ายจะมีหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งก็คือเปลี่ยนอาวุธ ส่วนนิ้วโป้งฝั่งซ้ายใช้แค่ควบคุมการเดินเฉยๆ มาส่วนของฝั่งขวา นิ้วชี้ขวาจะเป็นสไลด์ กระโดด แล้วก็หมอบอันนี้ลืมเปิดแสง แล้วก็หมอบ แค่นั้นเอง ส่วนนิ้วโป้งฝั่งขวาจะเป็น reload อาวุธพิเศษ ระเบิด 2 หน่อ แล้วก็ skill ต่างๆ กับเปิดปิดไมค์อันนี้จำเป็นมาก clan เราค่อนข้างที่จะวุ่นวายกันพอสมควร <laughs> ในส่วนของตั้งค่าปุ่มแบบไม่ใช้ไจโร ใช้นิ้ว อันนี้ผมจะเล่นทั้งหมด 6 นิ้ว อ๋อ เมื่อกี้เล่น 5 นิ้วนะ เล่นแค่ 5 นิ้ว แต่ถ้าเป็นไม่ใช้ไจโรผมจะเล่น 6 นิ้ว ก็เหมือนกันเลย กลางซ้าย ยิง เปลี่ยนอาวุธ ชี้ซ้าย ซูม โป้งซ้าย เดิน ส่วนฝั่งขวานี่จะแตกต่างขึ้นมาหน่อย ฝั่งขวาจะเป็นกลางขวากระโดด นิ้วชี้ซ้าย หมอบ แล้วก็กลางขวา สไลด์ ส่วน reload ก็จะเป็นของนิ้วโป้ง นิ้วโป้ง reload ระเบิด 2 อัน กู้ระเบิด แล้วก็ skill ต่างๆ ก็จะประมาณนี้ปุ่ม ไม่ได้มีอะไรมาก แล้วส่วนแผนที่ผมจะไว้ตรงนี้นะ นี่ ตรงนี้ พยายามตั้งค่าปุ่มที่มันเหมาะกับมือเรา เหมาะกับมือถือเรา เหมาะกับอะไรต่างๆอ่ะ อย่าแบบว่า เอ้ย มาตั้งค่าตามผม ขอปุ่มหน่อยครับพี่ แต่ผมเล่นใน iPad ไง <laughs> ก็พยายามหาปรับมุม ปรับอะไร ปรับองศาที่เราถนัดมากที่สุด ในส่วนของการเล่นแบบใช้ไจโรก็มุมก็จะถือประมาณนี้เลย นี่ อย่างนี้ อันนี้ผมไม่ได้เปิดไจโรนะลืม <laughs> เนี่ยก็ประมาณนี้เลยปกติเล่นโทรศัพท์ผมจะเล่น4 นิ้ว 4 นิ้วก็จะจับเป็นลักษณะอย่างนี้4 นิ้วจะจับลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมแต่นี้พอมาเล่นใน iPad พื้นที่มันกว้างมัน สามารถอะไรได้ ค่อนข้างที่จะมากกว่าก็ โอเคเปลี่ยนมาเล่น5 นิ้วแทน วันนี้ก็จะเป็นเล่นแบบไม่ใช้ไจโร เนี่ยก็จะจับประมาณนี้6 นิ้วเล่นวางถามว่าเก่งไหมเล่น5 นิ้ว6 นิ้ว ก็ไม่ <laughs> กากเหมือนเดิม <laughs> ก็นี้เป็นปุ่มแบบไม่ใช้ไจโรนะ ถ้าสมมติว่าเล่นแบบเล่นในโทรศัพท์ก็ลองเอาไปปรับลองเอาอะไรไปกันดูได้ครับ หาปุ่มที่แบบเราเหมาะสม ไม่เกะกะไม่อะไรเกินไป เราถนัดแบบนี้มุมเราจับถนัดแบบนี้ก็เล่นตามที่เราถนัดมากกว่าดีกว่าอันนี้ผมมาเป็นแค่แบบ เป็นแค่ตัวอย่างการตั้งค่าเฉยๆแล้วกันส่วนตำแหน่งอะไรก็เพื่อนๆก็เลือกเอาเองเลย ต่อไปก็เป็นในส่วนของความไว อันนี้แหละ ค่อนข้างมีประเด็น ผมเล่นแบบ2อย่างใช่ไหมเล่นแบบทั้งแบบไจโรทั้งไม่ไจโรปัญหานี้แบบ ถ้าจะเป็นรายวันเลย <laughs> เปลี่ยนทุกวัน ในส่วนของความไว ก็จะเป็นอันแรกผมเป็นล็อกความไวต่อมาจะเป็น เชื่อมความไวกับความละเอียดนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรอะผมไม่เคยใช้เหมือนกัน น่าจะแบบปรับให้มันเข้ากันทุกอย่างมั้งนะผมปิดไป ในส่วนของการสลับความไวจะเป็นสลับระหว่างเปิด scope เล็ง preset ไม่ต้องเดี๋ยวเรากำหนดเอง อันนี้เป็นความไวกล้อง การปรับโดยรวมปิด เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู ก็จะมีประมาณนี้ความไว และใน ปัญหาระดับประเทศไม่ว่าจะเกมไหน <laughs> นั่นคือการหาความไว บางคนก็เล่นความไวตามคนนู้นคนนี้เล่นความไว pro player แต่ก็อย่าลืมว่าโทรศัพท์แต่ละเครื่องมันไม่เหมือนกันในส่วนของในตัว gyroscope ในโทรศัพท์ บางเครื่องอาจจะหน่วงบางเครื่องอาจจะ delay หรือการ touch screen หน้าจอบางเครื่องก็อาจจะไวบางเครื่องก็อาจจะช้ามัน ตอบไม่ได้ครับว่าความไวไหนมันดีที่สุดเอาแค่ว่า ความไวไหนเข้ามือเราที่สุดอันนี้จะดีกว่า มาหาความไวกัน ผมจะใช้เทคนิคนี้ เปิดบอท ระยะใกล้ ความเร็วสูง เดินซ้ายขวาเปิดมา1ตัว อันนี้เป็นความไวมุมกล้องก่อนนะ แบบไม่เปิดไจโร ง่ายๆเลยครับเล็งตามบอท แบบว่าที่เราหันแล้วเราชัวร์แค่นี้เอง หันแล้วชัวร์หันเล็งให้ถูกให้โดน เนี่ยแค่นี้ จบ เอาแบบว่าที่เราไม่ฝืนเกินไปแบบไม่ใช่แบบว่าจะหันไปฝั่งนี้ทีต้องแบบ ลากมาแบบอย่างนี้ก็ไม่เอานะ <laughs> เอาแค่แบบที่เราสบายอาจจะมีแบบจังหวะต่อบ้างแบบอย่างนี้ต่อมันหลุดก็ต่อ ประมาณนี้ ความไวลองไปปรับใช้กันดูครับในส่วนของความไวการยิงก็จะเหมือนเดิมเลย เล็งไปที่บอท ซูมขึ้นมาเหนือหัวหน่อยกดยิงลากไปเลย แค่นี้ เอาที่แบบว่าเราตามบอทได้ตลอดตามอะไรได้ตลอดเนี่ย แค่นี้ หาความไวอันนี้ที่ผมใช้นะส่วนใครจะมีเทคนิคที่แพรวพราวหรือว่าเด็ดดวงกว่านี้ก็เอามาแชร์กันได้พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลย ในส่วนของความไวไจโรนะผมก็ใช้ตั้งค่าเดิมเลย ก็คือ เล็งหันจอ หันให้มันตามบอทนะครับ แบบเราไม่ฝืนไปเราตามได้เรา control มันได้ ส่วนการยิงก็เหมือนกันเล็งแล้วก็ลากขึ้นไปตามหัวมันตามหัวบอทอ้าวนี่ผมเริ่มเปิดอันนี้ เนี่ยก็ตามหัวบอท แค่นี้ครับความไว มัน ไม่ได้ยากแต่ว่า หาความไวที่มันเข้ามืออันนั้นน่ะยาก <laughs> ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดู ในส่วนของความไวผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากครับลองแบบคำดูว่าเทคนิคนี้เขาใช้กันนะใช้ในการหาความไวกัน ซึ่งความไวที่ผมบอกที่ผมหาบอกไปเนี่ย มันใช้ได้ทั้ง MP และ BR นะ แต่ BR อาจจะช้ากว่าประมาณ 5-10 MP จะไวกว่าในความไวนะที่ผมใช้อยู่จะประมาณนี้เลย ไม่โดดไปกว่านี้แหละ จะประมาณนี้แหละ5 -5 -10 ใน BR ก็จะช้ากว่าหน่อยหนึ่ง หัวข้อนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ย้ายจากมือถือมาเล่นใน iPad ดีไหม <laughs> อันดับแรกเลยผมต้องออกตัวก่อนเลยว่า ผม ย้ายมาเล่นใน iPad เพราะอะไร 1 หน้าจอมันใหญ่กว่า 2 เลยมันถนัดกว่าเลข3เลยคือ มันลื่นกว่าแค่นั้นเลย อันนี้คือเหตุผลที่ผมซื้อ iPad มาเล่นนะ ในส่วนของถามว่ามันโกงไหมเหรอ เห็นสังเกตมุมมองไหมมุมมองด้านบนอ่ะมันจะสูงกว่า ส่วนมุมมองด้านข้างมันจะแคบกว่าเว้ยมันไม่ได้แบบว่าแบบ เปิดอะไรขนาดนั้นนะ แต่ถ้าแบบว่า บางคน เล่นในมือถือก็บอกว่าเอ้ย iPad โกงกว่าบางคนเล่นใน iPad ก็บอกเอ้ยมือถือสะดวกกว่าคล่องตัวกว่า มันขึ้นอยู่ที่ความถนัดครับว่าแบบ เราชอบแบบไหนบางคนก็ ย้ายจากมือถือมาเล่นใน iPad ก็ต้องปรับตัวอย่างผมเนี่ยปรับตัวประมาณ1อาทิตย์ ในการเล่นในการเปิดไจโรในการหาปุ่มพวกนี้ก็ใช้เวลาหาอยู่ แล้วถามว่ามันยากไหม ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหัวข้อต่อไปก็คือ เล่นใน iPad เปิดไจโรไหมต้องเปิดไหมควรเปิดหรือไม่เปิดดี อันนี้ตอบได้เลยว่า ขึ้นอยู่กับความถนัด <laughs> แค่นั้นเลย บางคนก็เปิดดีกว่าบางคนก็ไม่เปิดดีกว่าอย่างผมเล่นเนี่ย ถ้าเปิดก็คือ ตอนเล่นแรกๆพอเล่นผ่านไปสัก 4-5 เกมเริ่มเมื่อยแล้วก็จะมาเล่นแบบไม่เปิด ก็ นั่นแหละครับผมไม่สามารถตอบได้ว่าไหนมันเปิดดีกว่าไหนเปิดไม่เปิดดีกว่า บางคนเล่นในโทรศัพท์ก็ไม่เปิดไจโรเล่นใน iPad กลับไปเปิดไจโรก็มีเยอะแยะไป อยู่ที่ว่าเราถนัดแบบไหนเราเล่นแบบไหนก็ลองหากันดูว่าแบบ ตามที่เราถนัดนะครับ แล้วอีกหัวข้อหนึ่งก็คือ เปลี่ยนจากมือถือมาเล่นใน iPad ยากไหม ตอบเลยตรงนี้ว่าไม่ยาก แต่ต้องใช้ความคุ้นชินสักนิดนึง ก็ประมาณ 2-3 วันแรกก็น่า บางคนเผลอๆวันเดียวก็ชินแหละ บางคนก็ 2-3 วันบางคนก็ อาทิตย์นึงอย่างผมนะอาทิตย์นึงเล่นแบบเปิดไจโรเล่นเพราะว่าด้วยปุ่มด้วยอะไรที่มันค่อนข้างที่จะแบบ นิ้วนี่ถ่างมันเป็ดเลย <laughs> ก็ต้องปรับตัวกันสักนิดนึง ไม่ได้ยากไม่ได้ยาก ก็วันนี้ก็มีแค่ประมาณนี้ครับอย่างก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามกันมาถึงตอนนี้แล้วก็อยากให้ติดตามกันต่อไปในอนาคต ตอนนี้ตีเราก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ครบประกอบ32ประการทุกคนแล้ว <laughs> ครบตีเรียบร้อย อย่างไรก็ขอบคุณมากๆนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราตลอดคอมเมนต์ที่ผมอ่านผมอ่านทุกคอมเมนต์นะแล้วผมก็ตอบทุกคอมเมนต์ด้วย ก็อยากให้เพื่อนๆได้มีส่วนร่วมกันอยากแบบแบ่งปันอะไรกันคอนเทนต์สนุกๆเล่นเกมไม่จำเป็นต้องซีเรียสตลอดก็ได้ บางทีชีวิตคนเราก็ เจอเรื่องวุ่นวายมาทั้งชีวิตแล้วเล่นเกมยังจะเครียดอีกก็นั่นแหละ <laughs> จุดประสงค์มันต่างกันเนาะผมเล่นเพื่อความสนุกพวกผมก็เล่นเพื่อความสนุกกันไม่ได้เล่นแบบจริงจังจะไปแข่งบ้าเลยยังใช้ iPad เล่นอยู่เลย <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับเนื้อเรื่องโดยประมาณยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่มารับชมกันก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เจอกันบ๊ายบาย